เช็ดอันนี้เอาอันนั้นให้เบลแม่ยังไม่ใช่ผู้อื่นเช็ดอันนี้เอาอันนั้นให้เบลแม่ยังไม่ใช่ผู้อื่น
เจ้าของอย่าว่าใส่ผู้อื่นลูก เช็ดเอาติล่ะไฟใส่ผู้อื่น ผู้ใดใส่ผู้อื่น ฮะ ผู้ใดใส่ผู้อื่นเบลปะ
อืม
ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาไปบ้านคุณลุง
ลุง
คุณลุงทำอะไรอยู่
ลุง ลุง อะไรนี่ขี้ดินอะไร
ขี้ดินทรายไง
อัน
อันนี้บ้านคุณลุงเด้ออ้ายของคุณแม่เด้อพี่น้อง แล้วมื้อนี้เฮาสิมาเล่นน้ำเหล้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะอันนี้เถียงน้ำเล่าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้หมองเราอยู่ เราอยู่เถียงนาเด้อพี่น้อง คุณลุงนอนเวรเหรอคุณลุง
อะไรนี่ของคุณลุง
อืมโทรศัพท์
ให้เรียนได้ปะ
เล่นได้
เพิ่นแล้วให้เล่นได้วะ
นอนก่อน
คุณลุงบ่บ่ได้ไปหาคุณยายติงบ่
บ่ เอาเพิ่นโทรมาบ่
จักแล้ว เมื่อวานเมื่อวานคุณลุงก็ไปอยู่ว่าแม่นบ่
หยังบ่ได้เปิด มันบ่มี
โอ้
มันบ่เย็นมันเย็นบ่ผมเห็นว่าเย็นบ่
อะไรนี่ของคุณลุง